ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โบสถ์วัดทรงธรรมนะครับ เกิดเหตุนะครับ ไฟไหม้นะครับ ในโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนิดนึงล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะทาง หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆพระอาจารย์หมูนะครับ
เข้าตอนไหน ไม่เห็นเลย นี่เดี๋ยวพี่แบงค์บอกให้ เดี๋ยวหาคุณเลี้ยงปลาคาร์ฟในโบสถ์เนี่ย นี่
คือตอนนี้
เป็นไงควันอ่ะควัน
ไอ้ตีไม่เห็นความหมูคิดว่ามันเตะบอลแล้วมันจะปีนเข้ากำแพงข้างหลัง
น้องเป็นคนเห็นเหตุการณ์คนแรกใช่ไหม
ใช่
เหตุการณ์เป็นไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ผมเตะบอลอยู่ตรงนี้ครับแล้ว
เตะบอลอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วก็
ควันมันอยู่เนี่ยควันมันออกมาจากประตูโบสถ์ข้างโบสถ์
ออกควันออกประตูจากประตูข้างโบสถ์
ก็เลยแล้วมีครูเดินมาพอดีผมก็เลยเข้าไปถามครูว่ามันเป็นควันอะไร แล้วไฟไหม้ก็มาช่วย
อ๋อ ก็เลยมาบอกหลวงพ่อโอเคขอบคุณน้องน้องชื่ออะไร
นะโดน
หายโดนเหรอน้องคุณอะไร
ถ้าโดนสันนมดล
อันนั้นมาโดนโอเคขอบคุณน้องนะครับอันนี้คือ อ๋อนี่เลยหูไวตาไวนะครับเป็น น้องนะครับ ฮีโร่ของเรานะครับเจอกลุ่มควันนะฮะเตะฟุตบอลอยู่นะครับก็วิ่งมาช่วยหลวงพ่อนะครับดับเพลิงนะฮะแล้วก็แจ้งทางเจ้าอาวาสนะครับเพื่อจะดับเพลิงนะวันนี้ ทีมข่าวพระประแดงนิวนะครับเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์ทางหลวงพ่อนิดนึงนะครับเดี๋ยว สักครู่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับลงพื้นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว จะมาดูความเสียหายเบื้องต้นนะครับตอนนี้ ไฟไหม้ในโบสถ์เลยนะครับ ตอนนี้เพลิงดับแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะทาง หลวงพี่นะครับก็ต่างช่วยกันลำเลียงนะครับโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นไม้นะครับออกจาก โบสถ์วัดทรงธรรมอยู่นะครับตอนนี้ เกิดไฟไหม้นะครับตอนนี้เกิดไฟไหม้ จุดเกิดเหตุอยู่ที่วัดทรงธรรมนะครับตอนนี้ก็กำลังขยับขยายของ พอรู้คร่าวๆไหมครับ ไม่รู้ ตอนนี้นะฮะ หลวงพี่นะครับหลวงพ่อต่างๆนะครับก็ มาช่วยกันขนของนะครับเพื่อจะ เอาของออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ข้างในยังมีควันอยู่เลยนะครับ ทราบว่าจะไหม้ช่วงด้านหลังคาโบสถ์นะฮะ เอ้พี่อันนี้โบสถ์เก่าหรือโบสถ์ใหม่
โบสถ์เก่า
เป็นโบสถ์เก่าเนาะ
เก่า
เหตุเกิดจากไงพี่พอเล่าให้ฟังได้ไหม
มีชาวบ้านเนี่ยไปเรียกที่
ครับ
สามแยกทรงธรรม
ครับ
ชาวบ้านร้องเอะอะโวยวายก็เลยมาดูที่เกิดเหตุ
อืม
ช่วยเหลือ เบื้องต้นก็ ชาวบ้านก็ช่วยกัน
ครับ ดับไฟ
ดับไฟเบื้องต้น
ไฟไหม้จุดไหนพี่ด้านบนหลังคา
ด้านล่างในโบสถ์นะครับเป็นเชิงเทียน
อ๋อเป็นเชิงเทียน
แล้วก็ลุกลามไปถึงบานประตู
อ๋อ
เสียหายไปหนึ่งบาน
เสียหายไปหนึ่งบานด้านหลังใช่ไหมพี่น้อง
ครับ
โอ้ หลวงพี่ลื่นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เหตุเกิดประมาณกี่โมงนะพี่ประมาณสัก4 โมงกว่าๆเนาะ
10 โมงไม่ใช่ 4:40
ประมาณ 4:40 โอเคขอบคุณมากครับพี่ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่อัตพันธ์นะครับ ดวงกลับนะครับพอดีเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับรับแจ้งนะครับจากหลวงตานะครับหลวงพ่อนะครับ ว่าทางเจ้าอาวาสนะครับว่าเกิดเหตุนะครับเนื่องจากเชิงเทียนนะครับ ได้ ไฟลุกนะครับ จากเชิงเทียนนะครับแล้วก็เกิด ประกายไฟนะครับลามไปขึ้นสู่ เพดานนะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับตอนนี้ดับเพลิงนะฮะน่าจะเป็นของทางวัดหลวงอันนี้ดับเพลิงของเทศบาล เมืองพระประแดงนะครับก็เข้ามาดับเพลิงในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูเบื้องต้นนะครับนี่ตอนนี้นี่ครับมาช่วยนะครับโอ้โห ของเรานี่มือไม้ดำเลย
ออกไปรับหลังพอดีเลย ได้ยินเสียงวอก็เลยรีบมาดู
โอเค เบื้องต้นนะครับทีมข่าวพระประแดงนิวเราอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่ วัดทรงธรรมวรวิหารนะครับเป็นโบสถ์เก่านะครับทราบคร่าวๆนะฮะคือเชิงเทียนนะครับเกิดไฟ มีประกายไฟขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ติด ข้างฝานะครับลามไปถึงเพดานนะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับเป็น ส่วนหนึ่งนะครับทำให้ประตู ทางเข้าของโบสถ์เก่านะฮะชำรุดเสียหายนะครับก็ตอนนี้ดับเพลิงของทางเทศบาลเมืองพระประแดงนะครับเข้ามาถึงพื้นที่แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆกับ ท่าน เจ้าอาวาสนะครับของวัดทรงธรรมนะครับเดี๋ยวเราจะมา สอบถามท่านเจ้าอาวาสนิดนึงนะครับ อยู่กับท่านเจ้าคุณหมูนะฮะของวัดทรงธรรมนะครับสักครู่นะ ตอนนี้นะครับ นายกนะครับเทศบาลเมืองพระประแดงนะครับ กีฬาพรนะครับก็ เข้ามาดูความเสียหายด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่ โบสถ์เก่านะครับของวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับตอนนี้ท่านเจ้าคุณหมูก็ยัง อยู่ในเหตุการณ์อยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ขอบคุณมาก
ก็
ขอบคุณนายกด้วย
ท่านเจ้าคุณหมูได้ แจ้งนะครับว่ามีไม้ ด้านบนนะครับเสียหายเยอะ <laughs> ตอนนี้ญาติโยมเป็นห่วงครับฝากญาติโยมพูดถึงไฟไหม้นิดนึงครับว่า
อ๋อไม่ตอนนี้สงบแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เสียหายก็ ภายใน
ครับ
หน้าต่างบานที่
อืม
โดนไฟ
อืม
ตอนนั้น เป็นเหตุจำเป็น
ครับ
เพราะทำวัดเช้าแล้ว เทียน พระ ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็ดับ
อืม
เปลวไอ้ที่มันเป็นไฟอยู่มันจะตกลงไปแล้วมันจะ
อืมครับ
ตอนนี้ว่าสว่าง เป็นกลางคืนแล้ว
อืมโอ้โห
ก็มองไม่เห็นเลย
ไม่มองไม่เห็นด้วย
แล้ว พอเปิดแล้วเกิดดับไฟเร็วด้วย
อืม
มี ต้องเปิดเครื่องดับเพลิงเร็วๆ
ครับ
ของเทศบาลพระประแดงเขามาดับให้ด้วย
มาไวนะครับโอ้ ตอนนี้ เจ้าอาวาสนะครับวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับก็ได้มาดูนะครับความเสียหายนะครับพร้อมมาช่วยดับเพลิงด้วยนะครับ ก็ เปียกฉ่ำกันเป็นแถวเลยนะครับตอนนี้ ทีมข่าวพระแดงนิวของเราก็ขอ จบรายงานข่าวเท่านี้ก่อนนะครับขอออกจากพื้นที่นะฮะตอนนี้ ได้เคลียร์ของออกจากภายในโบสถ์เก่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทีมข่าวพระแดงนิวของเราขอลานะครับเดี๋ยวขอเดินทางออกไป ดูคนจรต่อนะครับสวัสดีครับนี้นะครับเราก็ ทางศิษย์นะครับของทรงธรรมนะฮะก็ มาทำความสะอาดนะครับทั้งบานประตูนะฮะ แล้วก็องค์พระนะครับ พระประธานนะครับที่อยู่ในโบสถ์นะครับซึ่งเป็นโบสถ์เก่านะฮะดูร่องรอยนะครับ ของความเสียหายนะครับ ตอนนี้นะครับ เจ้าอาวาสนะครับท่านเจ้าคุณหมูนะครับก็ ยัง อยู่ด้านในนะครับเพื่อสำรวจ ข้าวของนะครับที่เสียหายนะครับภายในวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถามอีกทีนะฮะว่าเกิดเหตุจากอะไรนะครับ ไฟลัดวงจรหรือว่าเป็นเพราะจุดเทียนแล้วก็เทียนลามหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามา หาข้อมูลอีกทีนะครับมาตามหาข้อมูลอีกทีนะครับก็ดับเพลิงนะครับของทางเทศบาลเมืองพระประแดงนะครับมาถึงพื้นที่เรียบร้อยพร้อม ชุดดับเพลิงนะครับตอนนี้เพลิงสงบเรียบร้อยนะครับก็มี ด้านประตูนะครับแล้วก็หน้าต่างนะครับซึ่งเป็นไม้สักเก่าโบราณนะครับของทางวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับก็ได้เสียหายนะครับชำรุด ที่สอบถามทางเจ้าคุณหมูนะฮะเมื่อสักครู่นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดทรงธรรมนะครับก็นี้ทีมข่าวพระแดงนิวของเราขอออกจากพื้นที่นะครับเดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามพระประแดงนิวด้วยนะครับ